สวัสดีค่ะพี่ส้ม
สวัสดีจ้าพาย
วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเที่ยวสถานที่เด็ดๆในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีไปไหม
ไปค่ะ ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องไผ่จ๋า
อ่า
นี่ท่านพ่อเมืองของจังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านดรสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ค่ะ
สวัสดีครับน้องส้มน้องไผ่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ไปไหนกันมา
วันนี้ก็จะมาเที่ยวในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับ
พอดีเจอท่านผู้ว่าพอดีเลยงั้นขอให้ท่านผู้ว่าให้เกียรติพาพวกเราสองคนเที่ยวในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีได้ไหมเอ่ย
ได้ครับยินดีครับเพราะว่าจริงๆมาที่นี่แล้วก็จริงๆวัดแห่งเนี้ยนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะมีโบสถ์ขาวซึ่งเป็นศิลปะผสมผสานระหว่างไทยกับจีน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีที่มาว่าทำไมโบสถ์แห่งนี้ถึงสร้างขึ้นนะครับมีกำแพงที่เป็น ป้อมปราการแห่งเดียวในประเทศไทย
อืม ค่ะ
สนใจจะไปดูไหม
สนใจค่ะ
สนใจค่ะ
เอาโอเคงั้นไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ว่าคะ ประวัติของวัดแห่งนี้มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับก็ จะบอกว่าเป็นอารามหลวงชั้นโทนะครับเป็น วัดเฉลิมพระเกียรติมา วิหารที่ต้องบอกว่ามีความสวยงาม นะครับแล้วก็ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3โบสถ์ขาว นะครับซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยจีน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าภายในเนี่ยมีเหมือนมีลักษณะคล้าย ความเป็นจีนอยู่แล้วก็เป็นโบสถ์ที่มีความเป็นไทยผสมผสานกัน สร้างขึ้นทำไมนะครับจริงๆสร้างให้พระจอมมารดาเรียมในรัชกาลที่2สถานที่ที่สร้างเนี่ยคือสร้าง บนที่ที่เป็นเรียกว่าเจ้าเมืองเดิม คือผู้ว่าราชการจังหวัดท่านแรก
ค่ะ
นะครับที่เรียกท่านว่า พระยานนทบุรีศรีมหาอุทยาน นะครับกับคุณหญิงเพ็งซึ่งเป็นพระเจ้าเรียกว่าพระจอมมารดาเรียมในรัชกาลที่2นะครับสร้างขึ้นก็แล้วก็เป็นที่ประดิษฐาน นะครับในต่อมาในยุคสมัยที่พัฒนามาก็เป็นที่ประดิษฐานของรัชกาลที่3ด้วย นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็บอกว่าชาวนนทบุรีเนี่ย ถ้าจะบอกว่า พระมหากษัตริย์ที่นี่ยึดเป็นหลักก่อนนะ ก็คือรัชกาลที่ 3 ที่นนทบุรีเนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยที่ติดวัดเฉลิมพระเกียรติเลย
ค่ะ
นะครับเราเรียกว่า street art อยู่ใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์
ใกล้ๆตรงนี้
นี่มหาเจษฎาบดินทร์ก็เป็นสะพานที่เป็นชื่อพระองค์ท่านน่ะ
ค่ะ
แต่ชื่อที่เต็มพระนามหน่อยก็เรียกว่ามหาเจษฎาบดินทร์
ค่ะ
นะครับ street art เนี่ยก็สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาเราเช็คอินได้
ได้ค่ะ
นะไปดูกัน
ไปค่ะ
น้องไผ่น้องส้ม
ค่ะ
นะครับ สถานที่แห่งเรายืนแห่งนี้เราเรียกว่า street art เป็นสถานที่แห่งใหม่ของนนทบุรี นะครับก็
ค่ะ
อยู่ใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์
ค่ะ
ฝั่งด้านนู้นเนี่ยเป็นฝั่งนนทบุรี
ค่ะ
ฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งที่เข้ากรุงเทพนะครับมีภาพต่างๆที่แสดงวิถีชุมชนของชาวนนทบุรีนะครับเช่นศาลากลางหลังเก่านะครับมีสำล้อมีวิถีทางน้ำ
ค่ะ
ต่างๆแล้วก็ภาพเป็นสามมิติถ้าเราถ่ายเราก็จะเห็นมิติของภาพที่เป็น มี foreground background มีสามมิติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เสร็จจากนี้ เดี๋ยวเราไปวัดชมพูนิเวศ
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะ
ได้
ไปไหม
ไหนๆเราก็มากันแล้วเรามาถ่ายรูปเซลฟี่กันสักรูปหนึ่งไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ได้ค่ะ หนึ่งสองสาม
อ้าว
ค่ะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณ ครับน้องส้มน้องไผ่
ค่ะ
ครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เรียกว่าวัดชมพูเวกนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับมีสถานที่สองแห่งที่สำคัญ นะครับคือโบสถ์ มหาอุดนะครับสิ่งที่แตกต่างกันตรงนี้ก็คือมีประตูทางเข้าออกประตูเดียว
อืมค่ะ
โบสถ์เนี้ยมีทางเข้าเห็นไหมฮะมีประตูเดียวแล้วก็ ภายในโบสถ์สี่ด้านเนี่ย เรามีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับเรียกว่าเป็นทศชาติชาดกแล้วก็พุทธประวัตินะครับทั้งสี่ด้านก็สวยงามนะครับแล้วก็แสดงถึงประวัตินะครับเป็นโบสถ์ที่เป็นศิลปะผสมผสานนะครับของชาวมอญชาวไทยนะครับจีนพม่าและฝั่งตะวันตก อันนี้เป็นการผสมผสานเลยแล้วก็ สิ่งที่ โดดเด่นอีกสิ่งหนึ่งก็คือภาพของพระแม่ธรณีนะครับซึ่งอยู่บริเวณในโบสถ์นี่แหละนะครับทางประตูเข้าออกแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ตรงนี้
ค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้ คือ เจดีย์มุเตานะครับเป็นสัญลักษณ์ของชาว
ค่ะ
ชาวมอญเก่าแก่ของชาวมอญที่เป็นหงสาวดีนะครับเป็นสัญลักษณ์ของพม่า นะครับก็มีความสวยงามนะฮะถ้ามาดูเฉยๆเราจะไม่เห็นอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูแล้วเราเข้าใจประวัติของเขาเนี่ย
ค่ะ
ท่านไปสนใจไหม
ค่ะสนใจ
สนใจค่ะ
ดูต้องค่อยๆดูนะ
ได้
ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าวัดแห่งนี้ช่างสวยงามแล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่านะคะ
ครับ
ที่ได้ให้เกียรติเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาส้มกับไผ่เที่ยวอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีวันนี้ค่ะ
ได้ครับก็ฝากน้องส้มน้องไผ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แนะนำเพื่อนๆแนะนำประชาชนชาวนนทบุรีและคนในพื้นต่างถิ่น
ได้ ค่ะ
มาเที่ยวสถานที่สำคัญของนนทบุรี
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณน้องทั้งสองด้วยเช่นกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ส้มอากาศร้อนจังเลยค่ะที่นนทบุรีเนี่ยมีร้านอะไรคูลๆให้เราไปนั่งเล่นกันไหมคะ
งั้นเริ่มต้นที่คาเฟ่ก่อนไหมตอนนี้มีร้านใหม่สไตล์
ได้
modern กำลังฮิตอยู่เลยเดี๋ยวพี่พาไป
อ่า ไปไปกัน ถ้าคุณเป็นคนรักกาแฟตัวจริง ร้านแห่งนี้เป็นร้านที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่นั่งจะมีแบบเป็นโต๊ะเก้าอี้ทั่วไปและแบบบาร์ที่สามารถมองเห็น station ทำงานของบาริสต้าสำหรับเมนูของทางร้านก็จะไม่ธรรมดาไม่ซ้ำแบบใคร ถ้าอยากรู้ไม่ธรรมดายังไง ลองแวะมากันได้นะคะ
เครื่องดื่มไปแล้วเดี๋ยวพี่พาไปกินของคาวบ้างมีอีกร้านหนึ่งร้านนี้ไป
อร่อยมากเลยนะคะ ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่เลยค่ะ กินโรตีจิ้มแกงเนาะ
เนาะแน่นอนอร่อยของจริงแล้วพี่อะสงสัยค่ะว่ามูนาเนี่ยเป็นชื่อของใครเอ่ย
อ๋อเป็นชื่อของนิเจ้าของร้านค่ะนิเจ้าของร้าน
อืม
อืม
ชื่อมุนาค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะแนะนำให้รู้จักนะคะพอดีมาพอดีเลยค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ
นิมุนาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อพี่มูนาเป็นเจ้าของร้านอ๋อชื่อร้านนี้ก็คือมาจากชื่อของพี่มูนานี่เองงั้นยังไงวันนี้ก็ได้มีโอกาสเจอตัวจริงแล้วรบกวนพี่มูนาฝากร้านมูนาโรตีนี้นะคะว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาลองรับประทานเนี่ยมีเมนูอะไรเด็ดๆแนะนำบ้าง
ค่ะ
ร้านมุนาโรตีชานะคะ ตั้งอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์นนทบุรี1นะคะ อยู่ฝั่งราชพฤกษ์ก่อนข้ามไปฝั่งเลี่ยงเมืองนนท์นะคะ อยู่ตรงคอสะพานพอดีเลย สังเกตง่ายๆมากเลยนะคะ ก็คือป้ายจะเป็นป้ายเขียนว่าโรตีจิ้มแกงนะคะ ร้านเนี่ยจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ติดตามมุนาโรตีชาได้นะคะ ที่เพจ Facebook นะคะ มุนาโรตีชา add ไลน์สั่งอาหารเข้ามาได้ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาที่ร้านนะคะเผื่อ รายการอาหารบางอย่างอาจจะหมดนะคะ
พี่ส้มคะแล้วถ้าไผ่อยากจะได้ของฝากเนี่ยค่ะที่นนทบุรีมีร้านไหนแนะนำไหมคะ
ต้องที่นี่เลยจ้ะท่าน้ำนนท์เดี๋ยวพี่พาไป
ค่ะโอเค โหยนี่ก็เริ่มเย็นแล้วอะค่ะมื้อเย็นอย่างนี้เราไปกินอะไรกันดีอะคะ
ถ้าเป็นมื้อเย็นเหรอ ต้องร้านนี้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่จะพาไผ่ไปนั่งชิลๆบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยไหม
ไปไปกันค่ะ
โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบการทานอาหารบรรยากาศริมแม่น้ำไม่ควรพลาดที่นี่ค่ะสามเสนไลฟ์เดอะริเวอร์ร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา ดื่มด่ำกับอาหารและเครื่องดื่มต้นตำรับสามเสนวิลล่ากว่า 40 ปี โดยความพิเศษของร้านนี้อยู่ที่การตกแต่งร้านสไตล์ loft บรรยากาศแสนโรแมนติกและเย็นสบาย มองออกไปเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เมนูอาหารที่ร้านจะเน้นอาหารสไตล์ฟิวชั่น ตั้งแต่อาหารไทย อาหารฝรั่ง และอาหารญี่ปุ่น พร้อมเครื่องดื่มที่หลากหลาย มาที่นี่คุ้มค่าทั้งบรรยากาศและความเอาใจใส่ในการให้บริการ บรรยากาศอบอุ่น เพลงร่วมสมัย ทุกท่านจะได้รับความสุขกลับไปแน่นอนค่ะ